เรามาดูครับศอกครับ อันนี้คือ พระจันทร์ฉายศิษย์แสงอาทิตย์อะ พระจันทร์ฉายศอกศอกศอก ศอก ศอกศอกอ่า เออเออ โอ้โหนี่อยู่กับความฉลาดอยู่กับความฉลาดฮะ แตกไหมงานนี้มีแตกมีแตกมีแตกมี อืม เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โหโอ้โห คู่นี้เดิมพันเต็มที่ครับ โอ้โหโอ้
By mandatory Charles has to face
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย ฮะขายบ้านขายรถได้เลยครับงานนี้วันที่หนึ่งนะฮะ
ขนาดนั้นเลย
อ่าเคยหมดรถบ้านเราเคยหมดครับ <laughs> คือต่อเนื่องอือหือ อือหืออือหือปักเข้าไปโอ้โหโอ้โห นี่สุดยอดนี่ไงนี่ไงปักเข้าไปปักเข้าไป ปักเข้าไปปักเข้าไปปักเข้าไป อือหืออือหือ อืม อืมพลาดละพลาดแล้วพลาดแล้ว โอ้ย